สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจครับผม เอ็กซ์สมเกียรติเกษรีนะครับผมเจ้าของร้านรับซื้อเหรียญเก่าแบงค์เก่าทรัพย์สิรินะครับผม เอ็กซ์นครปฐมนะครับผมเดี๋ยวนี้เอ็กซ์จะพาไปดูแบงค์ร้อยช้างแดงแบบนี้นะครับว่า แบบไหนที่มีราคานะครับ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับผมใบละนะพี่นะ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้เอ็กซ์จะพาเพื่อนๆมาดูนะครับแบงค์ร้อยที่มีคนถามมามากที่สุดเลยนะฮะว่าราคารับซื้อเท่าไหร่นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้เอ็กซ์จะพาไปดูราคารับซื้อของแบงค์ร้อยแบบนี้นะครับผมนะทั้งที่เป็นตัวธรรมดาและตัวที่มีราคาแพงนะครับพี่ๆถ้าเป็นตัวธรรมดาแบบนี้นะครับผม ราคารับซื้ออยู่ที่120นะครับถึง130 บาทเท่านั้นไม่ผ่านการใช้งานสวยๆแบบนี้นะฮะ120ถึง130 บาทนะครับผมถ้าผ่านการใช้งานแล้วนะครับผมมีพับมียับนะครับประมาณนี้นะครับพวกพับยับประมาณนี้นะครับราคาก็ผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ105 บาทถึง110 บาทเท่านั้นนะครับผม ผ่านการใช้งานเนี่ยยังไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่นะฮะ ต้องไม่ผ่านการใช้งานนะครับผมถึงจะมีราคานะครับผมส่วนตัวนี้นะครับด้านบนสุดนะครับผมเขาเรียกว่าแบงค์ร้อย6หลักนะฮะ นะครับตัวนี้จะเป็น6หลัก1 2 3 4 5 6นะครับสังเกตดูนะครับระหว่างแบงค์ร้อย7หลักกับ6หลักนะฮะ ขออภัยสั่น6หลักเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ผลิตก่อนนะครับผม6หลักเนี่ยจะเป็นรุ่นที่ผลิตก่อนนะครับนี่ดูตามนี้ได้เลยนะครับผมนะผลิตก่อนรุ่นแรกเนี่ยจะผลิตเป็น6หลักมานะครับผมประกาศใช้วันที่28 มีนาคมพ.ศ. 2521นะครับผมสำหรับรุ่น6หลักแบบนี้นะครับผมนะสำหรับรุ่น7หลักก็จะผลิตออกมาทีหลังนะครับนะเปลี่ยนมาเป็นจาก6หลักเป็น7หลักเนื่องจากว่า7หลักก็จะผลิตได้เยอะกว่านะถ้า6หลักก็จะมีจำนวนการผลิตได้น้อยกว่านะครับผมแล้วก็นะครับวันนี้เอ็กซ์จะพามาดูนะตัวที่มันมีราคานะครับแพงนะครับผมจะต้องเป็น6หลักแบบนี้นะครับผม6หลักแบบนี้ก็จะแล้วก็จะเป็นหมวดตัวนี้นะครับผมที่มีราคาแพงนะครับผมนี่เลยครับผม 92P นะครับผม 92P พอพาไม่ <laughs> ขออภัยเฮ้ย 92P พอสำเภานะฮะจะมีราคาแพงนะครับผมใครที่มีแบงค์ร้อยเยอะๆนะครับช้างแดงแบบนี้ให้ดูตัวนี้เลยนะครับพี่ 92P แล้วก็ตรงนี้เป็นพอสำเภานะครับ 92P นะครับจะมีราคาแพงนะครับ X รับซื้อ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับผมใครที่มีแบงค์ร้อยช้างแดงแบบนี้นะฮะแบงค์ร้อยช้างแดงแบบนี้นะครับผมนะเราจะเป็นหมวด 92P นะครับพอสำเภา X รับซื้อใบละ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับผมนะฉะนั้นใครที่มีแบงค์ร้อยช้างแดงเยอะๆแบบนี้นะครับเป็น 6 หลักด้วยแบบนี้นะพี่ๆออกมาดูได้เลยนะครับว่า 92P นะครับผมมีไหมนะถ้ามี X รับซื้อสภาพใหม่ๆกิ๊บๆแบบนี้ X รับซื้อใบละ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับถ้าผ่านการใช้งานก็อาจจะสัก 1,000 นะอาจจะลดหลั่นลงไปนะขอดูสภาพก่อนแต่ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับ 92P นะฮะ 92P นะครับพอสำเภา X รับซื้อใบละ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับผมนะเพราะว่ารุ่นช้างแดงแบบนี้มีเยอะมากๆครับแต่ก็จะมีตัวนี้ครับผลิตน้อยนะครับผมและมีจำนวนการผลิตน้อยนะฮะจึงทำให้มันเป็น มีราคาเป็นที่ต้องการของนักสะสมนะครับ นักสะสมเนี่ยต้องการหากันอยู่นะครับว่า 92P พอสำเภาเนี่ย ใครมีบ้างนะครับถ้าเขามีใครมีเนี่ย ก็จะเป็นที่ต้องการของนักสะสมนักสะสมชอบนะครับ อะไรที่มันผลิตน้อยหายากนะครับผมฉะนั้นใครที่มีแบบนี้เข้าไปดูเลยนะครับผมก็วันนี้ฝากกันเท่านี้นะพี่ๆนะ รับจริงซื้อจริงที่นี่ร้านทรัพย์สิริครับผมหน้าร้านอยู่หน้ามหาวิทยาลัยศิลปากรจังหวัดนครปฐมมาพบเจอกันได้นะครับ ใครที่มีเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับ แวะมาพบเจอเอ็กกันได้นะครับผมเอามาให้ดูเอามาปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับพี่ๆนะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ